ถึงแม้พี่ไม่มีรถขี่ พี่ก็จะเดินปรี่เข้าไปหาเธอ ถึงแม้พี่เป็นตัวตลก พี่ก็พกหัวใจให้เธอ ถึงแม้พี่จะเดินย่ำต๊อก ก็อยากบอกว่ารักเธอ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดียามบ่าย แก่ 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 แก่มาก เอ้ย อันนี้ยามบ่ายๆ แก่ๆ เนาะ เอา วันนี้เฮาจะมาอู้เถิงสัตว์ไหนอร่อยสุด อุ้ย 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 สัตว์ไหนอร่อยสุด แมงวันมาก่อนเลย แมงวัน แมงวันนี่อร่อยมาก ลองกล้องใหม่เลย อย่างนั้น เอ้า ผ่อกล้องมันนะ ฮ้อนนะครับ วันนี้ครับ นี่เฮาอู้เถิงสัตว์ไหนดีกว่า อร่อยสุด อร่อยสุดนะครับ สัตว์ไหนอร่อยสุดครับ งูสิง งูสิงนี่แสดงว่ามันมีลาย งูเห่า งูเห่าแสดงว่ามันมีพิษ งูจงอาง งูจงอางก็มันก็มีพิษเหมือนเดิม ฮอก กระรอก แสดงว่ามันอยู่กวาง ผาน แสดงว่ามันหายาก หมูป่า โอ้ นี่อร่อยสุดหมูป่า มันก็ลำกั๋นหมูป่าเนาะ งัว งัวแสดงว่าเลี้ยงอยู่ก๋างโต้ง ควาย ควายแสดงว่ามีอยู่ สัตว์ตี้อร่อยสุดนะครับ สัตว์ประเภทไหนครับ อร่อยสุดครับ เอ๊ะเนาะ แมงวัน แสดงว่ามันบินมาตอม ลมก็แรงตวย เราโทรธรรมศาสตร์ลมแรงนะครับนี่ครับ บ่ต้องสนใจ๋ครับ เสียงลม ต้องใส่เสียงลมอะ เพราะเสียงลมอะ มันก็เหมือนกับว่าเฮาได้ยินอะ เอา เถิงไหนละ นก นกแสดงว่ามันเป๋นสัตว์สองขา ไก่ มา มา ไก่มันมีเสียงขันนะครับ เป็ด เป็ดนี่มันฮู้ว่ามันฮ้องบ่เหมือนเปิ้น ก๊าก ปั๊ม เอาสัตว์ตี้ เอาง่ายๆ เลย จบ สัตว์ตี้อร่อยสุดครับ สัตว์ตั๋วนี้มันมีเสียงคราง เสียงครางครับ อ้า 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 สัตว์นะครับ อร่อยครับ คิดคนเดียวเนาะ ต่อไป ต่อไปนะ ต่อไปนะ ป๋าอะหยัง ป๋าอะหยังตี้หายาก ป๋าอะหยังครับตี้หายาก ปลาทู ปลาทู แสดงว่ามันมีกู่ ป๋าฉลาม ป๋าฉลามฮู้ว่ามันอยู่ทะเล ป๋าวาฬ ป๋าวาฬฮู้ว่ามันตั๋วใหญ่ มันนัก มันนัก ปลาดุก ปลาดุกฮู้ว่าปักละเจ็บ ป๋าหลอม ป๋าหลอมนะ ป๋าหลอมฮู้ว่ามันมีเกล็ด